ปลาปักเป้าแคระหรือชื่อสามัญ Dwarf Puffer ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในทวีปแอฟริกา ขนาดเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็ก อุปนิสัยนะครับเป็นปลาก้าวร้าว ลักษณะนะครับเป็นปลาขนาดเล็กลำตัวสีเหลือง มีลายสีน้ำเงินเข้มอมดำ ท้องสีเหลืองอมขาว อาศัยในน้ำจืดสนิท ก้าวร้าวระดับปานกลางนะครับ ชอบกัดหางหรือครีบปลาชนิดอื่น โดยเฉพาะเมื่อปล่อยให้หิว ไม่ควรใส่รวมกับปลาและสัตว์น้ำขนาดจิ๋วชนิดอื่น เช่น ซิวหนูหรือกุ้งแคระ เพราะอาจจะถูกจับกินได้ นิยมเลี้ยงในตู้ไม้น้ำสำหรับกินหอยฝาเดียวที่ทำลายใบต้นไม้น้ำ แต่มีข้อเสียคือไม่กินอาหารสำเร็จรูป ต้องให้อาหารสดจำพวกไรทะเล หนอนแดง และถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ จะรับน้องปลาหรือไม้น้ำไปเลี้ยง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ overallaquarium หรือติดต่อได้ทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ